I love you。
ร้านนี้คาราโฟม โอ้ชุดนี้สวยครับ โอ้โห ดู
笑脸就像我的春天。
ชุดผู้หญิง นี่ก็เป็นร้านกระเป๋านะครับโอ้โห นี่ชุดนี้ก็สวยดีนะครับ อันนี้จะเป็นแบบชุดนะครับ เป็นเสื้อสวยมากเลยครับ เนี่ยทางนี้ทางนี้ โอ้อันนี้สวยมากเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็สวย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แพลทินัมนะครับ แพลทินัมประตูน้ำ วันนี้มาดูมาเดินดูเสื้อผ้ากันครับ เสื้อผ้าแฟชั่น เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นโซนทำเล็บนะครับ โอ้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุด มีทั้งไทยแล้วก็มีทั้งนักท่องเที่ยวต่างประเทศ มาเดินเที่ยวกันนะครับ ส่วนนี้เป็นของฝากนะครับ อันนี้โอ้โหยาดมเยอะมากเลย แล้วก็มีเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรผลผลไม้ อ๋อกาแฟ ครีมลดไขมันผิวใส นี่ ยาดมเยอะมากของฝาก ต่างชาติ มีแป้งเย็นด้วย นี่ไปดูวิวตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะมองเห็น ตึกฝั่งโน้นนะครับ นี่เป็นอมรีนะครับ โรงแรม นี่ ตรงนี้มันจะเป็นลานตรงนี้นะครับ เป็นตึกเชื่อมกัน แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแพลทินัม นี่อันนี้ชุดเด็กน่ารักมากเลยครับนี่ โอ้เสื้อผ้าเด็ก โอ้น่ารักน่ารักนั่นเลย มีลายการ์ตูน อ๋อนี่เป็นชุดเมือง เป็นผ้าผ้าไทยผ้าฝ้าย นะครับผ้าสีย้อมคราม ไปไหน โอ้อันนี้เป็น น้ำมันน้ำมันหอมระเหยด้วยครับอันนี้ หอมมากเลย เยอะเลย ว้าว เป็นกลิ่นอโรมานะครับหอมมาก เดี๋ยวกันต่อครับไปเรื่อยๆนะครับเสื้อผ้าสวยสวยเยอะๆมากเลยนะครับนี่ ไปเลยครับไปเลยครับ นะครับ สวย เธอก็ถ่าย เธอถ่ายสัก โอ้อันนี้เป็นชุดเด็กนะครับ ชุดพ่อแม่ลูก นี่น่ารักน่ารัก ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับอันนี้ อืม อันนี้จะเป็นแบบชุดนะครับ เป็นเสื้อกับกางเกง Sorry sorry มันจะเป็นร้านแว่นตานะครับอันนี้ มีเยอะมากเลย ถัดมานี่เป็นร้านกระเป๋านะครับ นี่กระเป๋าสวยๆเลย แล้วก็มีชุดเดรสชุดแซก ว้าวสวย สวยมากเลยครับ เนี่ยสีหวานๆเป็นร้านเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดก็สวย ว้าว ทางนี้ทางนี้ โอ้อันนี้สวยมากเลย เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะครับแพลทินัมใครว่างๆก็ ลองมาเดินดูได้นะครับ มีหลากหลายราคานะครับ เสื้อสวยๆเยอะมาก เนี่ยครับอันนี้เป็นชุดนอนนะชุดเด็กๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็สวย สีชมพูชมพู คิตตี้คิตตี้ นี่จะเป็นเสื้อนะครับ เนี่ย เสื้อกางเกง โอ้ชุดนี้ชุดนี้สวย อันนี้เป็นร้านชุดนอนนะครับอันนี้ ชุดนอน ก็มีร้านรองเท้า อันนี้ก็จะเป็นร้านเสื้อยืดนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เพิ่งจะชั้นแรกเองนะครับ มันจะมีเยอะมากเดี๋ยวพาเดินไป สุดแล้วก็ขึ้นชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ นี่ชุดนี้ก็สวยดีนะครับ นี่ร้านนี้ อลังมากเลยครับอลังการมากเลยชุด โอ้ เดี๋ยวเราไปซอยนี้กันดูนะครับ ซอยนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง อ๋ออันนี้เป็นร้านกระเป๋า ขายกระเป๋าเดินทาง นี่ นี่เป็นร้านเสื้อนะครับอันนี้ เอออันนี้ก็สวยดี อ่าเจออีกแล้วร้านแว่น อันนี้เป็นร้านกระเป๋านะครับ นี่ก็เป็นร้านเสื้อยืดนะครับ
出去不是。
อันนี้ก็เป็นร้านกระเป๋านะครับอันนี้โอ้โห มีตัวติดกระเป๋าด้วยน่ารักน่ารักติดรองเท้า นี่ครับ มีหลากหลายรูปแบบ อืม เดี๋ยวเราจะไปชั้นสองกันนะครับ อันนี้เป็นชุดนอน นี่จะเป็นร้านขายยีนนะครับนี่ เกงยีน นี่ก็เป็นชุดนะครับเนี่ยเป็นแบบเป็นชุด นี่ครับ นี่ก็ใส่ไว้ในหุ่นให้โชว์ให้ดู โอ้อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ก็สวยดี นี่ครับเป็นชุด นี่คืออะไรอ่ะกิฟต์ติดผม โฮเซลโฮเซล อันนี้ตอนนี้เราก็กำลังไปชั้นสองกันนะครับ เราจะไปดูชั้นสองกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยในเนี้ยเขาก็จะขายเป็นเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าผู้หญิงผู้ชาย อ่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น มีหลากหลายให้เลือก สวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่เดี๋ยว ใส่ในหุ่นไปให้ อืม ไปทางไหนดี ก็ colorful colorful ครับสวยดี ไปกันต่อครับทางนี้ครับ เดี๋ยวเราไปซอยนี้กันนะครับ สวยสวย ของจริงนี่สวยมากเลยนะครับ มันในกล้องจะ ไม่สวยเท่าของจริงนะครับ ของจริงเนี่ยมันจะดูสวยดู โอ้อันนี้ก็สวยครับ นี่ มีหลายสี นี่ก็มีชุดสูท นี่ก็เป็นชุด โอ้ร้านนี้น่ารักดีครับ นี่ ดูดู ชุดเด็กด้วยชุดเด็กก็น่ารักดีครับเนี่ย นี่ก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เชิ้ตแขนสั้น อันนี้ก็จะเป็นสูทนะครับชุดสูท สูทผู้หญิงชุดทำงาน กับกางเกง มีชุดป่า ชุดป่าไปวัดทำบุญ นี่ครับ มีมีหลายสีมากเลยนะครับเนี่ยสวยดีนะครับ อันนี้สวย อันนี้คืออะไรอ่ะ สวยดี แล้วก็อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าสิว กระเป๋าใบเล็ก น่ารักดี ก็อันนี้เป็นเสื้อยืดนะครับเสื้อยืด โอ้นี่ชุดนี้สวย โอ้มีเยอะเลย สวยๆเลยครับ โอ้ชุดนี้สวยครับโอ้โหดู สวยมากเลย ชุดออกงาน ว้าวสวย เนี่ย ระยิบระยับเลยครับสวยมากเลย ใส่ออกงานนะเนาะ ชุดผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแฟชั่นนะครับ ร้านนี้ colorful มากเลยครับ ดูดู โอ้ สีสันจะเต็มเลยครับนี่ สวยดี ไปกันต่อครับ ซอยนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซอยนี้กัน นี่ นี่ก็จะเป็นชุดกีฬานะครับ เป็นเสื้อกีฬา แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ สวยนะครับ นี่สวยดี อันนี้ก็เป็น เสื้อเด็กนะครับ ลายช้างนะครับ ชุดลายช้าง น่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นชุด ว้าชุดนี้ อันนี้เป็นเสื้อใส่สบายๆนะครับนี่ โอ้นี่ชุดนี้สวย โอ้ร้านนี้สวยครับ สวยมาก โอ้โหดู รองเท้ารองเท้าเด็ก น่ารักน่ารัก ร้านนี้เป็นชุดเด็กนะครับเนี่ยโอ้โหน่ารักมากเลย อ๋อโซนนี้มันจะเป็น ชุดเด็กนะครับชุดเด็กเยอะ ชุดเด็กน่ารักน่ารัก นี่เป็นร้านกระเป๋านะครับกระเป๋าถัก ตุ๊กตา ตุ๊กตาถัก นี่กระเป๋าสานโอ้น่ารักดีครับนี่สวยดี เอออันนี้ก็สวยดี ไปต่อครับเดี๋ยวเราไปซอยตรงนี้กันครับ ดูว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นร้านเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดสวยๆครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อลายช้างนะครับ นี่ครับ เป็นลายช้าง เป็นเสื้อฮาวาย สวยดีครับนี้ น่ารักดี โอ้ผ้านิ่มด้วย เป็นชุดนะครับ นี่เป็นชุด ว้าว สวยมาก ร้านนี้ โอ้ ใส่สบายเลยครับนี่ นี่ นี่ก็เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ นี่ทางนี้ โอ้ น่ารักดี นี่ก็เป็นลายช้าง อันนี้ก็จะเป็นกางเกงลายพรางนะครับ ขาสั้นขายาวนะครับ นี่ก็เป็นชุดกีฬา นี่เดี๋ยวมาดูกันทางนี้ว่า ตัวนี้มีอะไรบ้าง นี่เป็นร้านกระเป๋าเดินทาง โอ้ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวนะครับ โอ้ ตัวหนามาก นี่จะเป็นร้านเสื้อยืดนะครับ เสื้อยืดกางเกงยีน นี่ ร้านนี้ก็สวยดีนะครับ มีหลายไซส์ นี่เป็นทีเชิ้ต ว้าว อันนี้ชุดนี้สวยดี เดี๋ยวเราไปทางนี้กันนะครับ อืมลาบูบูน่ารัก นี่ก็เป็นชุดนะครับ อย่างนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันซอยนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเด็กนะครับนี่เป็นเสื้อผ้าเด็ก ลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก นี่ก็เป็นขาสั้นนะครับเกงขาสั้น ตัวละร้อย นี่ก็เป็นร้านกางเกงขาสั้นนะครับร้านนี้ นี่ มีหลายแบบให้เลือกนะครับนี่สวยดี นี่จะเป็นร้านเสื้อยืดนะครับ มีหลายลายให้เลือกเลยครับนี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นห้านะครับ ชั้นห้านี่ก็จะเป็น มีขาย อาหารด้วยนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็มีขายเสื้อผ้า เดี๋ยวเรา ไปดูของกินกันครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้นห้านะครับ ชั้นห้าก็มาดูนะครับว่า มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่เป็นชุดเด็กครับ นี่ชั้นห้าเป็นชุดเด็ก โอ้ ชุดเด็กเยอะเลย ดู อ๋อ ชั้นห้านี่เป็นชุดเด็กหมดเลย นี่น่ารักน่ารัก
พี่คะ أفضل أنا طمرت علي. لا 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 لا، عادي عادي.
อ๋อ แล้วก็มีร้านรองเท้า นี่ นี่เป็นร้านกิฟต์ช็อปนะครับ รองเท้าเยอะเลยครับ โอ้โห เต็มเลยดู เยอะมาก เยอะมาก
هو كان كده.
อันนี้เป็นร้านถุงเท้านะครับ แล้วก็มีร้านกระเป๋า นี่ มีกระเป๋ามีเครื่องประดับนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันต้องมันไม่ได้บอกเลยว่ามันต้องเสีย
นี่เป็นสร้อยข้อมือนะครับ
เสียพี่เข้าไปคุย
นี่ แล้วก็มีร้านกระเป๋า ก็อันนี้ อันนี้จะเป็นร้านชุดเด็กนะครับ โอ้ นี่ก็เป็นร้านกระเป๋านะครับ นี่เป็น นี่เป็นร้าน gift shop นะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ นี่ เป็นต่างหู มีต่างหู มีกิฟต์นะครับ นี่ก็เป็นร้านรองเท้า ดู โอ้อลังมากเลยอะ โอ้ ร้านนี้ ร้านนี้สวยครับ ร้านนี้ ดูสวยมากเลย อ๋อ แล้วอันนี้เวลาก็จะเป็นร้านนาฬิกานะครับเนี่ย ร้อยเดียว ร้อยเดียว นี่ นี่เป็นนาฬิกานะครับเนี่ย นี่เป็นที่ห้อยโทรศัพท์ gift shop อันนี้ก็ห้อยกุญกุญแจพวงกุญแจ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ